เดิมเราอาจจะคุ้นเคยกับข้อมูลที่อยู่ที่เป็น บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ แต่มีข้อมูลประเภทหนึ่งที่เป็นตำแหน่งที่ตั้ง ซึ่งมีประโยชน์มากในช่วงหลัง เพราะว่า ทุกเครื่องมือที่เป็น อุปกรณ์เคลื่อนที่นี่นะครับ เป็น mobile device เนี่ยจะมี เทคโนโลยีพวกนี้อยู่ที่จะให้ระบุตำแหน่งได้เลย เราก็เอาความการพัฒนาการตรงนั้นแหละนะครับ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็คือสร้าง EzMap ซึ่งเป็นโมดูลหนึ่งในการเก็บข้อมูลเชิงแผนที่นะครับ ในบทที่ 32 เนี่ย ก็จะมีกล่าวรายละเอียดของการใช้งานนะครับ พอเข้ามาที่ ตัวระบบเนี่ยเราก็คลิก Easy Module นะครับ แล้วก็ไปช้อปปิ้งเอานะครับช้อปปิ้งเอา หรือคลิก Public นี่แหละ ตัวโมดูลที่ชื่อว่า EzMap นะครับ แล้วก็ get มาเลย ตรงนี้ถ้าเราคลิก Easy Module อีกทีหนึ่งมาละ พอเปิดขึ้นเนี่ยมันจะมีฟอร์มที่สามารถที่จะ ศึกษาดูนะครับ ฟอร์มที่ว่าเนี่ยก็คือเนี่ยครับ ถ้าเก็บข้อมูลมันมีฟอร์มชื่อ EzMap Form อยู่ นะครับ แต่ว่าข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยเราก็เล่นๆเฉยๆนะครับ แต่ยังไม่มีสิทธิ์เต็ม ครับ เช่นดาวน์โหลดออกมายังไม่ได้ เราก็ สามารถที่จะลองเล่นตรงนี้นะครับ จนกระทั่งบอกว่าโอเค อันนี้คือป้อนข้อมูลก็คือกรอก ก็คือ คลิกตรงไหน ถ้าเกิดไม่ edit data เนี่ยครับ คลิกตรงไหนในแผนที่มันก็ยังไม่มีอะไรหรอก แต่พอคลิกปุ๊บเนี่ย พอคลิกตรงไหนในแผนที่มันจะขึ้นตำแหน่งที่อยู่ให้เลย ซึ่งใช้เมาส์ลากไปได้นะครับ แล้วพอคลิกอีกทีจะได้สีเขียวที่เราจะป้อนข้อมูล ว่าคืออะไร location นี้คืออะไร วันที่เท่าไหร่ นะครับ รายละเอียดที่จะใส่ แล้วก็ตรงนี้เขาก็ให้มาเลยนะครับ ถ้าเราเลื่อน ตำแหน่งตัวเลขนี้ก็เปลี่ยนตามเห็นไหมครับ แล้วก็คลิก submit ก็ได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลที่ว่าก็คลิกดูตรงนี้ นะครับ ที่ผมใส่เข้าไปเมื่อครู่ก็คือที่นี่เห็นไหมครับ มี latitude มี longitude มี latitude ซึ่ง มีประโยชน์นะเอาไปการไปวิเคราะห์ไป display เป็นตำแหน่งหรือวิเคราะห์ ในทาง ภูมิสารสนเทศนะครับ อันนี้ก็ จัดการได้หมดเลยจะดูเป็นลักษณะของ Satellite Street View อันนี้คือ Map Easy Map Form มาโผล่ที่นี่นะครับ ถ้าพลิกดูถึงจะโผล่ ทีนี้ถ้าสมมุติเราอยากทำของเราเอง นะครับ เราก็ไปดู เราไปโคลนเลยก็ได้นะครับ แนะนำก็คือ ไปที่ Easy Form นะครับ แล้วก็ตรง Public นี่แหละ เราค้นหา Map นะครับ ตัวนี้เราโคลนมาเลย โคลน เสร็จแล้วเราเป็นเจ้าของตรงนี้นะครับ ยังไม่มี Data อะไร นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น setting นะครับ คลิกตรงนี้เป็น my map ก็ได้ เพื่อให้เห็น ตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นอยากจะเพิ่มอะไร เป็นคำถาม นอกเหนือจากที่มีเนี่ยได้หมดนะครับ ได้หมดเลย คือเป็นฟอร์มอะไรก็ได้ จริงๆแล้วสร้างขึ้นขอให้มีเดทนะครับ ตัวแปรประเภท date เนี่ย date นี่ครับ date calendar กับตัวแปรประเภท GIS map นะครับนี่ครับ GIS map แค่นั้นพออยากเพิ่มอะไรเข้าไปตรงนี้เพิ่มได้เลย ครับ ก็ พอเสร็จก็กลับมาที่ Easy Module แล้วก็มาคลิกตรงนี้แหละ คลิกโมดูลเปิดแล้วก็มาเพิ่มฟอร์มตรงนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มฟอร์มตรง widget ชื่อ Easy Map เนี่ยครับ คลิก แก้ไข อันนี้คือ อันเดิมนะครับ ฟอร์มเดิม เราจะเพิ่มอีกฟอร์มคือฟอร์ม My Map ดูนะครับ My Map ก็อยู่นี่เราเพิ่มอีกฟอร์ม นะครับ Map Field ก็คือเห็นไหมครับมันต้องมีอย่างน้อยเป็น Map Field แล้วก็ Date Field เนี่ยครับ นอกนั้นอยากใส่ เป็นรูปแบบไหน เราเลือกได้นะครับ สมมติเอาตรงนี้ แค่นี้ครับ อัปเดต เราก็มาคลิกบ้าน หาละ ตอนนี้ฟอร์มเรามีละ คือ My Map นะครับ พอคลิก edit data เลือกตำแหน่งอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราพิมพ์เราเลือกตรงนี้เราก็จะใส่เลยว่าเป็น Z Z Z ยกตัวอย่างนะครับ วันนี้แหละ ก็ได้ตัว lat longitude เรียบร้อยแล้ว submit นะครับก็ได้มาแบบนี้ ไอคอนก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าคลิกตัวนี้มันก็จะหาย หรือคลิกตัวนี้ก็จะโชว์แค่นี้ เพราะฉะนั้นหนึ่ง map ที่เราอยากจะโชว์เรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็ list ลงมาได้หมดเลย จะโชว์เรื่องอะไร นะครับ แล้วก็เฉพาะของเราคันนี้ครับ อันนี้จะเป็นตรง location ของ ทั้งหมดนะครับ คราวนี้ตรงนี้ถ้าเราจะเลือกฟอร์มนะครับ แล้วก็มาคลิก ตรงนี้ออกซะ นะครับ Easy Map Form อันนี้มันผูกตัว button นี้ผูกตรงนี้อยู่ ตัวฟอร์มของเราที่เป็น My Map เนี่ยเราเข้าถึงได้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา คลิก Data ก็จะได้ Data มาแล้วเราก็ Export ออกใช้เลยได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ตัว EzMap นี่ก็มีฟอร์มหนึ่งที่เป็น ผูกให้เป็นฟอร์มเขาเรียกว่าฟอร์มส่วนกลางนะครับ ที่เก็บข้อมูลส่วนกลางฟอร์มส่วนตัวก็ add เข้าไปได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเกิดประโยชน์ กับการวิจัยในเชิงที่จะเก็บข้อมูลเป็นภูมิสารสนเทศเพื่อการ วิเคราะห์ ที่มากไปกว่า หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ แต่เป็นตำแหน่งที่เป็น latitude longitude ได้เลย ซึ่งมีประโยชน์มากหลายเรื่องนะครับ